ท่านผู้ชมครับเราได้คู่รองชนะเลิศคู่แรกแล้วครับน้องโอไก่ย่างห้าดาวจะพบกับสตีเฟนฮอดเจอร์จากประเทศไอร์แลนด์ตอนนี้เรากำลังจะมาค้นหากับคู่รองชนะเลิศคู่ที่สองครับว่าใครจะเข้าไปต่อกรกัน คู่ที่สองต้องบอกว่าน่าลุ้นเลยครับเพราะว่าคู่หนึ่งนั้นเป็นนักชกจากอิหร่านซึ่งเคยเป็นแชมป์ มวยรอบมาราธอนของเรามาแล้วและเป็นคนที่ปราบเจริญทองเกียรติบ้านช่องมา นี่แหละครับนักชกรายนี้แชมป์มาราธอนโตโยต้าสนามที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ Ladies and gentlemen, please welcome the fighter from Iran, Vahid Sarbasi. โดยอดีตแชมเปี้ยนครับ ที่ต้องบอกว่าเคยปราบเจริญทองเกียรติบ้านช่องมานั้นจะต้องพบกับนักชกที่มาจากประเทศฝรั่งเศสครับ นักชกที่เป็นแชมป์รุ่นซูเปอร์ไลท์เวททวีปยุโรป Ladies and gentlemen, please welcome the fighter from France, Brian Dennis. ผู้ชนะของคู่นี้จะเป็นใครเสียงดังๆเป็นกำลังใจจากชาวอุบลหน่อยแล้ว พบกับความมันได้เลยครับ
มาถึงคู่ที่สามแล้วนะครับศึกมวยไทยมาราธอนวีโก้แชมป์และคาราวาน ซี พี เอฟ นักชกจากฝรั่งเศสนะครับไบรอัน เดนิส นักมวยทางด้านมุมแดงครับกางเกงขาวแถบแดงคนนี้ครับ จะเจอกับนักสู้จากอิหร่านวาฮิด ซาบาซี
เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับสี่สิบแปดครั้งชนะถึงสี่สิบแพ้แปดครั้งลูกศิษย์ของเดเด้นะครับจากฝรั่งเศสสู้กับมุมน้ำเงินครับคุณสุทธิพงศ์
ครับ นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับนักชกจากประเทศอิหร่านวาฮิด ซาบาซี่มาปีที่แล้วครับคว้าแชมป์มวยรอบมาราธอนครับในสนามที่สองก็เรียกว่าโอ้โหดับตัวเต็งดับอดีตยอดมวยครับคือเจริญทองเกียรติบ้านช่องมาดูฝีมือเขาในวันนี้ครับมาจะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองได้หรือไม่ครับ
โอ้โหบูกันเลยนะครับ น่าสนใจจริงๆครับ
ต้องบอกว่าเป็นเก่งเล็กกับเก่งใหญ่นะครับ กางเกงสีน้ำเงินนั้นบอกว่าสาวๆเห็นแล้วต้องจิกหมอนเลยนะครับหน้าตานี่หล่อเหลานะครับ ขณะที่น้ำเงินนั้นประเภททารกอัจฉริยะครับหน้าตาวัยละอ่อนครับ นี่ นักสู้จากอิหร่านน้ำเงินก็คือจากแดนน้ำหอมนะครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีณรงค์โพสวัสดิ์กรรมการที่โปร่งใสที่สุดในโลกครับ
ช่วงยกแรกครับมามวยไทยมาราธอนครับมาต้นตำรับเลยมวยไทยสามยกมวยไทยมาราธอนก็คือโตโยต้าเนี่ยแหละครับ มันทำให้มวยสนุกครับยกแรก
โอ้ย
เปิดเกมใส่กันแหลกเลยทีเดียว
เดนิสเตะไปแล้วขาไปติดนะครับ น่ากลัวนะครับสำหรับวาฮิด ซาบาซี รูปร่างที่สูงยาวใจกว่า ดูแผ่นหลังครับ
โอ้โห รวมเกจิในเมืองไทยไว้ทั้งสิ้นนะครับ โอ้ยแทงขวาลูกนี้โดนเต็มลำตัวครับทางด้านของไบรอัน
ในอดีตนั้น เราอาจจะทราบว่าฝรั่งเศสนั้นมี นักชกจากเมืองไทยไปเป็นครูบาอาจารย์สอนมวยอยู่ที่นั่นเยอะความเป็นมวยไทยนั้นอาจจะมาก่อนแต่ว่าชั่วโมงนี้ดูถูก ว่าอิหร่านต่ำชั้นไม่ได้แล้วนะครับ
อย่าลืมว่าเป็นอดีตแชมป์นะครับไบรอันโอ้ยแม่ ทำท่าจะสำเพ็งไฟไหม้แล้วครับแม่ชมไปชมมาโดนขวาโดนอีกแล้วครับ
พอ
โอ้โหเป็นทีเด็ดแล้วครับหมัดของไบรอัน
โดนเข้าไปคอเกือบหักนะครับ ลูกนี้
แม่ถ้าไม่คาบลูกเหล็กไม่เล่นกล้ามเนื้อต้นคอร่วงไปแล้วครับอ้าวครับมีศอกครับทางด้านของนักมวยจากอิหร่านโอ้ทำท่าจะเดือดครับคู่นี้
เดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับยก ภาพจับไปที่คุณชัดชัยทวีสกุลวัชระนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ อาวุโสนี่เป็นผลงานใน ยกแรกครับ อิหร่านโชว์ผลงานได้น่ากลัวทีเดียวครับแต่ว่าโดนหมัดขวาของ นักสู้จากฝรั่งเศสหมัดนี้นะครับเกือบหล่นเหมือนกัน ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดนะครับบริษัทไทยเสียงยนต์การเกษตรจำกัดรถเกี่ยวนวดข้าวไทยเสียงยนต์การเกษตร บริษัทบุญส่งโอสถเบกในพานทองจำกัด น้ำมันตรามาวิน ยกสองแล้ว
ลุ้นกันต่อนะครับ ยกแรกมีวูบมีเสียวทั้งคู่ครับดูครับ ยืนแล้วก็ไม่เกรงศักดิ์ศรีกันครับใกล้ๆน้องทีพี่ทีครับ ฝรั่งเศสกับอิหร่านดูใครจะเบียดเข้าป้ายครับคุณสุทธิพงศ์
ครับแหมยกแรกอย่างที่พี่นกเรียนไว้ครับแหมผัดกันวูบผัดกันวูบโอ้โหโดนไปแหมตอนแรกนี่ฝ่ายน้ำเงินโดนหมัดก่อนครับแล้วช่วงปลายครับงัดศอก ทำให้ฝ่ายแดงนี่ทรุดไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นดูครับยกนี้ แหมฝ่ายใดครับจะงัดศิลปะแม่ไม้มวยไทยออกมาโชว์ออกมาโชว์พี่น้องชาวอุบลเลยครับสดๆแล้วก็ต่อหน้าพี่น้อง โอ้โห
โอ้โห แม่
แดงขึ้นมาเลยครับ
เป็นช่างรางวัดเป็นช่างกรมที่ดินไม่ได้ครับเสียรางวัดครับดึงอย่างนี้ เช็คระยะผิดครับแม่โดนเต็มแข้งเลยครับ วาฮิสนี่ไม่ธรรมดาครับอดีตแชมป์เคยซัดกับเจริญทองมาแล้ว เอาละครับ ต้นต้นโดนไปปลายได้คืน จะไปอิหร่านหรือฝรั่งเศสคุณชัยทัศน์ครับ
ครับผู้ชนะคู่นี้จะไปเจอเดชณรงค์หรือว่านักสู้จากออสเตรเลีย กรรมการนี่เสียงดังฟังชัดจริงๆครับ
ณรงค์โพสวัสดิ์นะครับเป็นกรรมการที่ห้ามแล้วมีลีลาอารมณ์ขันครับรายนี้ ดึงอย่างนี้อันตรายนะครับมวยไทยต้องยกบังนะครับ ดึงอย่างนี้นี่เสียรางวัดมาหลายรายแล้วครับ
โดนดึงไม่พ้นก็โดนแล้วก็โอ
เอาครับมีศอกโอ้โห
้ย
แม่ อิหร่านจมูกโด่งเสียด้วยครับคุณชัยทัศน์
หักเอาง่ายๆนะครับโดนเต็มๆดัง
ลุยแล้วนะครับไบอันลุยแล้วครับ เล่นจังหวะฝีมือสู้วาฮิตไม่ได้ครับต้องลุยครับอาศัยความหนุ่มความสด
มาพกพกของหนักมาแล้วครับฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดงครับโอ้โห มาบอกว่ามัวแต่วางแข้งตีเข่านี่มันมาเกมยาวครับ มาเริ่มมีหมัดมีศอกแล้วครับตอนนี้หมดยกที่สอง
กลับมาชมผลงานในยกที่สองนะครับหลบลูกนี้เนี่ยครับอันตรายมากนะครับ ถ้าเป็นนักชกไทยนี่จะไม่ทำนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องอันตรายเป็นอย่างยิ่งถ้าหากว่าไม่พ้นแล้วโดนอาวุธหนักๆเดี๋ยวตามกันต่อนะครับขอบคุณคุณวินัยวิรผู้ชงครับประธานบริหารบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตโฟมล้างหน้าพรีมโนบุ บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนนีเวียฟอร์เมนได้เกียวออย ทู ที ได้เกียวออย โฟร์ ที เอ็ม และห้องเสื้อสุ สาคร
อ่ะลุ้นกันต่อครับ สามนาทีสุดท้าย เมื่อสักครู่เราเห็นศอกกลับของไวอันฮิรันม้วนแผ่นดินต้องลุยแล้วนะครับแม่ไปดึงอีกแล้วครับอันตรายนะครับอย่างนี้ เอาครับไม่สนครับไบอันบวกอย่างเดียวไม่คิดอย่างอื่นแล้วคิดแต่บวกครับ
ยกสุดท้ายครับดับเครื่องชนแล้ว มาจอมโหดแดนน้ำหอม โอ้โห แม่สองยกนี่เกมมันยังคู่ขี้กำกึ่งอยู่ครับแม่แต่ว่าโอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ได้ได้เสียวได้ลุ้นเลยนะครับคู่นี้ มีวินาทีทองอยู่นะครับ
ฝรั่งเศสนั้นเล็กนะครับแต่ว่าแม่การออกอาวุธนั้นถือว่ากล้ามาก
นี่เป็นลูกศิษย์ของเดเด้นะครับ มาปักหลักอยู่ในเมืองไทยนาน ฟิตซ้อมอยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเหมือนกันเอาลุยลุยอย่างเดียวครับโอ้ยแข้งซ้ายไม่เล่นด้วยครับแม่แล้วก็รวบหมุนออกข้าง
ใครจะผ่านรอบนี้ไปได้ครับ ก็ถือว่าเป็น ต่างชาติที่ต่อยมวยไทยสนุกแล้วครับ ไล่แล้วนะครับ ไบรอัน เดนิส
ไล่อย่างเดียวไม่ได้ต้องวิ่งเข้าใส่ครับ โอ้โหโดนแข้งซ้ายหน้า แม่ไปดึงตัวหลบแล้วหลบไม่พ้นนี่โดนแล้วเสียหายครับโอ้โหอ้าวครับพยายามจะสับศอกโอ้ลูกนี้ขี่ม้าส่งเมืองไปเลยครับ
ไม่ <laughs> ให้หันหลังแล้วครับตัวเองนั้นรอดออกไปนอกเชือก ทำให้เสียทรงเป็นอย่างมากครับ แต่แต่หัวใจดีนะครับเอาอีกแล้วครับ
แม่พยายามจะหั่นศอกนะครับ แต่อย่างว่าครับวาฮิสนั้นอดีตแชมป์นะครับ สนามที่ผ่านมาเฉือนเจริญทองเข้าป้ายไปโอ้ยพยายามจะวางแข้งขวาครับ อ้าวโอ้ยได้กันคนละแข้งโอ้โหถูกใจแฟนๆพี่น้องชาวอุบลครับ
ก็ ต่างคนต่างโดนนะครับ ก็กลายเป็น บราซิลกับฝรั่งเศส ต่อยกันสนุกเลยครับ อเมริกาใต้กับยุโรป
เป็นคู่ถูกคู่เลยครับ ครบสามยกครับ
ต้องลุ้นกันแล้วนะครับต้องลุ้นกันแล้วว่าครับว่าใครจะผ่านรอบนี้ ไบรอัน เดนิสมั่นใจตัวเองนะครับ ในขณะที่ ซาบาซี่ก็มั่นใจ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ สามยกมวยมาราธอน รุ่นเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับหาแชมป์สนามที่สี่ สดจากห้องทับทิมสยามหนึ่งโรงแรมโซนีแกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อุบลราชธานีนะครับ ลูกนี้ครับถ้าแทงเข่าเสยขึ้นมาแล้วจบแน่ ฮิรันม้วนแผ่นดินดูครับฝรั่งเศส กล้าออกอาวุธนะครับแต่ว่าบางจังหวะนี่ครับ ประสานแข้งครับต่างคนต่างโดน ซาบาซี่ก็เกือบคอหักเหมือนกัน ท้ายที่สุดครับใครเข้ารอบ ไปซาบาซี่ครับ วาฮิดซาบาซี่ จากอิหร่าน ไปยืนรอระหว่างเดชณรงค์วอสุนทรนนท์กับปีเตอร์ทอนกินจากออสเตรเลียพักชมโฆษณาครับ